รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลฤดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้เราอยากจะถามแฟนคลับรายการเราเนาะว่าได้รับของปีใหม่ที่เราส่งไปสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันครบหรือยัง
ถามว่า อืม ค่ะ
คือส่งไปให้ทุกท่านแล้วนะ
อืมค่ะ
ส่งไปให้ทุกท่านแล้ว
อาจถ้าบางท่านอาจจะยังไม่ได้ก็คืออาจจะอยู่ระหว่างการขนส่งเนาะ
แต่ว่าส่งไปหลายวันแล้วนะแจ้งเรานิดนึงเผื่อเราจะได้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ค่ะเราจะได้รู้ว่าของถึงมือหรือยัง
ใช่ เผื่อเราจะได้ติดตามว่าเอ้ยได้ไม่ได้อะไรยังไง แต่ส่วนใหญ่อะก็มีบางท่านบอกมาแล้วนะว่าได้รับของแล้วเรียบร้อยแล้วก็ถูกใจกันไหมอะเนี่ยอยากจะถาม
ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะ คือสุ่มจริงๆแบบไม่รู้จะเอาอะไรให้ใครเลยแบบตัดสินใจไม่ถูกก็
อืม ค่ะ
แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันแต่ที่เราอยากรู้ว่าได้รับหรือยังเนาะก็บอกกันมามั่งนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้ปีใหม่เข้าไปทุกวันแล้วนะ ก็สวัสดีคุณพนิสาเจริญสุขนะคะ คุณยายสมจิต
ค่ะ
คุณอัสมานาวีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบของที่เราส่งไปให้ไหมนี่ เราว่าต้องชอบอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราพยายามคัดสรรแต่ของดีๆมาให้นะ
ค่ะ
อ่ะคุณกัญญาไม่อยากจะบอกเลยวันนี้มีข่าวใหญ่อีกแล้ว
ว่า ใช่แล้วก็สดสดร้อนร้อนๆใช่ก็
เมื่อคืนนี้ ประกาศมาเมื่อวานนี้ตอน
ใช่กลางคืนเนาะอืม
กลางคืน แล้วถ้ามีรายการเมื่อคืนนี้ก็อ่านแต่เมื่อคืนละ <laughs> ว่าไปอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะไอประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบ2เนี่ย
อืม อืม
ที่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไป ขอตรวจสอบเนี่ย
ยื้อไว้นิดนึง
สรุปแล้วว่ามันได้ไหมอะไรอย่างนี้
อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ได้ไม่ได้อะเมื่อวานประกาศรายชื่อออกมาแล้ว 72รายนะคะ
อ่า ค่ะ
เป็นพลังงานลม8ราย
ค่ะ
แล้วก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้ง
แสงอาทิตย์ บนพื้นดิน
บนพื้นดินเนี่ย
หรือว่าโซลาร์ฟาร์ม
72ราย
ค่ะ
นะคะโอ้โห แล้วก็เลยตกใจเอ๊ะได้แล้วเหรอทำไมมีประกาศ
ใช่
แล้วก็ดร.พูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่าสำนักงานกกพ.บอกว่า คือ เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ สามารถออกประกาศได้แล้ว
ใช่ สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ได้ขอตรวจสอบเมื่อคราวก่อน
ค่ะ
ก็คือทำไปตามกระบวนการว่า เงื่อนไขวิธีการหรืออะไรมันผิดหรือขัดกับกฎหมายอะไรไหม
อือฮึค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลย
ก็สามารถออกประกาศได้แล้ว
เมื่อวานนี้ทางกกพ.ก็เลยมีการประชุมคณะกรรมการกัน แล้วก็อนุมัติรายชื่อออกมาแล้วก็ส่งให้คุณพูนพัฒน์เนี่ยเลขาธิการกกพ.เนี่ยลงนามแล้วก็ประกาศเมื่อคืนนี้เลยเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มาแล้ว72รายรวมปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่เสนอขายก็ทั้งหมดนะ
2,145 เมกะวัตต์
ใช่
ค่ะ
2,145 เมกะวัตต์ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีในส่วนของพลังงานลมใช่ไหมคะคุณกัญญาพลังงานลมที่8รายเนี่ยก็รวม565.40 เมกะวัตต์นะ
ค่ะ
ส่วนของ โซล่าเราใช้โซล่าฟาร์มแล้วกันเนาะ
ค่ะ
72รายเนี่ย 1,580 เมกะวัตต์เป๊ะเลยนะเนี่ย <laughs> ค่อนข้างเป๊ะมากนะคะก็รวมทั้งหมดก็ประมาณนั้นนะคะที่บอก ทีนี้ ก็จะมีเงื่อนไขนะคือเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวอ่านชื่อเต็มๆนิดนึงเป็นประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเรื่องรายชื่อผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติมที่ได้รับการคัดเลือกตามระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed-in Tariff หรือว่า FIT ปี 2565 ถึง 2573 สำหรับกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิง พุทธศักราช 2565 วงเล็บเพิ่มเติม พุทธศักราช 2567 อันนี้คือภาษาราชการตามระเบียบเป๊ะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนนะคะ คือประกาศรายชื่อออกมาแล้ว เขาก็จะมีพลังงานลม กับพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมโซลาร์ฟาร์มเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคุณ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้การไฟฟ้าคู่สัญญาเนี่ยก็ไปแจ้งให้ ผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในประกาศเนี้ย
อืม
คือผู้ที่ยื่นขอผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติมที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยไปรับทราบซะแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภายใน 14 วันนะคะ
ค่ะ
นับถัดจากวันที่
ที่ออกประกาศ
สำนักงานกกพ.เนี่ยประกาศรายชื่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่
อืม
2ก็ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็ผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติม
อืม
ที่มีรูปแบบการเชื่อมต่อที่สถานีไฟฟ้าเดียวกัน
อือฮึค่ะ
ตกลงรูปแบบการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าและค่าใช้จ่ายตามหลักการแบ่งปันสิ่ง อำนวยความสะดวกร่วมกัน
อือฮึค่ะ
และก็ต้องยอมรับเงื่อนไขการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภายใน 60 วันนะคะ นับจากวันประกาศผลนะคะ
อือฮึค่ะ
ทีนี้เราก็เห็นรายชื่อละ พลังงานลมอ่ะ มี 8 รายนะคะ สามารถอ่านชื่อได้เพราะว่าน้อย <laughs> เนี่ยก็จะมีบริษัทวินขอนแก่น2
ค่ะ อันนี้90เมกะวัตต์เนาะค่ะ
อยู่ 90 เมกะวัตต์เลยนะ แล้วก็ถัดมากันกุลวินดีเวล็อปเมนต์
อืม
1
41.60เมกะวัตต์ค่ะ
อันนี้ที่บางสะพานเนาะ
บางสะพานค่ะ
เมื่อกี้ที่อยู่ระหว่างขอนแก่นกับร้อยเอ็ดนะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ของอันที่3ก็ด่านขุนทดวินทูจำกัด อันนี้สีคิ้วนะคะ
สีคิ้วอันนี้89.70เมกะวัตต์
แล้วก็ถัดมาคือบำเหน็จณรงค์วิน
ค่ะ อืม
อันนี้ที่สีคิ้ว
สีคิ้วเช่นเดียวกันเนาะ
เท่ากันเลย
อ่าใช่ 89.7 เมกะวัตต์ค่ะ
89.70 เมกะวัตต์ แล้วถัดมาก็เป็นกันกุลวินดีเวล็อปเมนต์8นะคะ อยู่ที่ระโนดนะ
ค่ะที่ 90เมกะวัตต์เนาะ
แล้วก็ถัดมาเป็นกันกุลวินดีเวล็อปเมนต์6จำกัดนะคะ อันนี้ก็ที่ระโนดเหมือนกัน
90เมกะวัตต์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นกันกุลวินดีเวล็อปเมนต์3นะคะ อยู่ที่เชียรใหญ่
อันนี้62.40เมกะวัตต์
ค่ะ แล้วก็รายที่8นะ บริษัท Smart Clean System 1 นะ System 1 นะคะ อยู่ที่ชัยบาดาลนะคะ
12เมกะวัตต์เนาะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าพลังงานลมเนี่ยกันกุลก็ได้มาหลายโครงการเหมือนกันเนาะ
ก็มาหลายโครงการอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญอย่างนี้อยู่แล้วพลังงานลม
แล้วก็วินขอนแก่น2นี้ถ้าจำไม่ผิดนะกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์นะ
ค่ะ อันนี้ก็เนาะพลังงานลมอยู่แล้ว
ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่นะคะ แล้วก็ส่วนไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เงื่อนไขเหมือนกับพลังงานลมเมื่อกี้นี้เลยแบ่งเป็นกลุ่ม
อืม
1 กลุ่ม 2 14 วัน
ค่ะ
60 วัน แต่ว่าเราคงอ่านรายชื่อได้ไม่หมดเพราะว่ามัน 64 รายนะคุณแต่
ค่ะ คร่าวๆที่
จะสรุปให้ฟังดังนี้
เยอะๆ ที่มีหลายๆโครงการเนาะ
ที่มีหลายๆโครงการเลยนะที่มีหลายๆโครงการเลย
เราก็รวบรวมเป็นหนึ่งโครงการก่อนค่ะ อ่า
ก็จะมีของกลุ่มไทยโซล่าเอเนจีจำกัดมหาชนเนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพวกโซล่าลิสทั้งหลายเนี่ย
มีบริษัท Solar Lease เนาะแล้วก็มีบริษัท
นะคะ
Solar Visible ด้วยนี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม เยอะหน่อย
เดี๋ยวนะ Solar Visible เนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะเมื่อกี้เพิ่งดูอยู่เลย
กลุ่มราชบุรีไหมคะ
ลาดกรุ๊ป
อ๋อราชกรุ๊ป
ลาดกรุ๊ปคุณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเฮลิออส
อืม
เฮลิออสทั้งหลายทั้งแหล่
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นของกลุ่ม GPSC นะ
อืมค่ะ
ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีกันกรุนนะ กันกุลก็มาใน
แล้วมีกลุ่ม Eco Group ด้วย
โซล่า เอ็กโกกรุ๊ปก็ได้มาเยอะนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอ็กโกกรุ๊ปก็ได้หลายโครงการ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นละ
ก็จะเป็นของ Eco Energy เนาะ
แล้วก็พวก
อืม
พิจิตรไบโอพาวเวอร์อะไรนี้ก็ได้หลายโครงการนะคุณ
อืม Eco Clean เนาะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเป็นกลุ่มบริษัทพลังงานอยู่แล้วที่เรารู้จักกันดีเนาะ
นะ ค่ะ โซล่าลิสเนี่ยของทางเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมไทยโซล่าเอเนจีบอกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กันกุลมี WHA มาด้วยนะคะ WHA ก็ได้ด้วย
อืม ค่ะ
มี IRPC Clean Power ก็ได้ด้วย
อืม
อ๋อ เมื่อกี้ดิฉันน่าจะสับสนกันระหว่าง Solar Visible กับ Helios นะ ดิฉันขออนุญาตเช็คนิดนึง Helios เนี่ย เมื่อกี้บอกว่าเป็นของกลุ่มอะไรนะ กลุ่ม GPSC ใช่ไหม
ค่ะ
Helios นี่ใส่ไปเลย
ก็จะมีเฮลิออส1เฮลิออส2เนาะอืม มี4ด้วย
Helios 4 Helios 4 Helios เนี่ยเป็นของกลุ่ม GPSC ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่ามันจะมีของ SCG ด้วยไงคุณ
อืม
มีของ SCG ด้วย มีของ
ค่ะ
SCG
มีบ้านปู Next Green Energy ด้วยนะอืม
ระหว่างเนี้ย ระหว่างที่ดิฉันเช็คนะคุณดูกลุ่มอื่นไปก่อน
ค่ะก็จะมีเรื่อยๆเนาะมี T&T พลังงานหมุนเวียนอ่ะมีอุบลเวลด้วยนะคะ
ชื่อที่แปลกๆอ่ะ นี่ของใคร
ใช่
ยังไม่แน่ใจ
เนาะยังไม่แน่ใจก็หลายโครงการเหมือนกันนะคะ
ต้องดูก่อนต้องดูก่อนนะคะ
แต่ว่ากำลังการทั้งหมดเนี่ยในส่วนของโซลาร์ ฟาร์มเนี่ยจะอยู่ที่ 1,580 เมกะวัตต์นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีการเสนอไฟมาตั้งแต่ 5 เมกะวัตต์ 6 เมกะวัตต์ ไปจนถึงหลัก 10
อืม
40 27 อะไรอย่างนี้ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะ ก็จะมีความแตกต่าง
อืมอืม อันนี้ถูกต้องแล้ว Solar Visible เนี่ยของทางกลุ่มTSE
ค่ะ
เขาไทย Solar Energy นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Helios นี่ก็เมื่อกี้ก็ถูกต้องแล้ว แล้วก็เฮ้ยแต่ไทย Solar Energy จะเยอะมากเลยอะ
เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ อืม
<laughs> ค่ะ ก็หลายโครงการเนาะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ฉันลงอ๋อมันมีนี่ไงที่บอกว่าของราชกรุ๊ปมาเยอะเพราะว่าเขามาผ่านซาโคเจนไงคุณ
อ่า
ผ่านซาโคเจนจำได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ย E&T พลังงานหมุนเวียนนี่ก็เยอะอยู่นะทำที่สงขลาเดี๋ยวเราทยอยเช็คไปเรื่อยๆราชบุรีเยอะราชบุรี Energy Farm โอ้งวดนี้มาหลายกลุ่มเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงๆ คือบริษัทพลังงานก็
อืม อืม
เฉลี่ยกันก็เข้ามา
อืม มาหลายราย
หลายบริษัทมากๆเลยนะคะ
โดยเฉพาะโซลาร์เซลล์เนี่ย
อ่า
เฮ้ยแต่ไม่มี
โซลาร์ฟาร์ม
เดี๋ยวนะ ไม่มีกราฟนะคุณ คุณเห็นกราฟไหม
อ้าวไม่เห็นนะ
เออไม่มีนะ
เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดว่าแบบมีถือหุ้นอันไหนหรือเปล่าไม่มีเนาะอืม
ไม่มี ไม่มี คือดูจากรายชื่อเนี่ยไม่เห็นชื่อกราฟเลย ไม่เห็นชื่อกราฟเลย เออแต่ว่าพันธมิตรเขาอย่างกันกุลอย่างเงี้ยมา
ค่ะ
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่ามันมีบริษัทร่วมทุนไหมแต่ว่ากันกุลเนี่ยที่เขาเคยร่วมกับกราฟอยู่เนี่ยมาแน่นอนแต่ถ้าเป็นบริษัทในเครือกราฟตรงๆเลยเนี่ยไม่มีนะคุณ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นที่เย้ยวๆกันว่ารอบสองนี่น่าจะเอื้อประโยชน์ให้อะไรให้ใครนี่ก็ ไม่น่าใช่นะคุณ <laughs> คืออันนี้พูดแบบ ตรงไปตรงมาเลยนะเพราะดิฉันก็พยายาม สาด สายตานะสอดสายสายตาลองหาชื่ออยู่นะเนี่ย
ค่ะ
โอเคก็สามารถไปดูรายละเอียดเนาะประกาศได้เลย ถ้า เอาแบบเป๊ะๆเลยนะภาษาราชการเลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกกพ.ได้เลยเพราะเขาประกาศไว้หน้าเว็บเลยแล้วก็ส่วนของเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงให้ดูเหมือนกันนะคะเพราะว่ารายชื่อมันเยอะมากเพราะเราจะถอดออกมาจากตาราง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราจะถอดออกมาจากตารางนะ นี้ก็มีหลายท่านเข้ามาอีกแล้วนะคะ สวัสดีคุณกันตากันติยา คุณกัญญาไทยนิวไอ้นี่คุณนะคุณมะนาวหวาน
<laughs>
เอ้ยคุณมะนาวหวานบอกว่าได้รับของแล้ว
ค่ะหลายท่านได้รับแล้ว คุณสุตาสุก็ได้รับแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณอัสมันก็ได้รับแล้ว คุณพนิษาก็ได้รับแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ทยอยได้รับเนาะแล้วก็แจ้งเรามานิดนึงนะคะว่าของถึงมือแล้วหรือยังนะคะ
ได้ นะ ดีใจด้วยนะคะที่ของถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตอนที่อีกหนึ่งข่าวดีๆนะ บอเมื่อวานนี้เหมือนกันเอ๊ะทำไมเมื่อวานมีแต่ข่าวใหญ่ๆคุณ
ก็เป็นช่วงแบบเหมือนปลายปีแล้วด้วยไหม
เมื่อวานมี จริงว่ารีบประชุมเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยเมื่อวานก็ประชุมเมื่อวานนะ
ใช่ ใช่ค่ะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบงนะคะก็เป็นเรื่องของนโยบายเนาะ
ก็เรื่องดี
ก็ใช่ค่ะโดยมีคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกว่าที่ประชุมกบงเนี่ยมีมตินะคะให้คงราคาขายส่งก๊าซ LPG หน้าโรงกลั่นอยู่ที่ 20.91 ก็คือ20 กว่าบาทเนาะนะคะต่อกิโลกรัมนะคะเพื่อให้
เกือบเกือบ 21 บาทเนาะ
ใช่เพื่อให้ราคาขายปลีก LPG เนี่ยถัง 15 กิโลกรัมนะคะยังอยู่ที่ 423 บาทต่อถังนะคะก็มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีหน้าไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมปีหน้านะคะก็เห็นไหมเขาต้องรีบทำก่อน
ต่ออายุอ่ะต่ออายุ
ใช่ใช่เพราะว่าปีหน้าเผื่อแบบยังหยุดอยู่
สิ้นปีมันจะหมดแล้ว
ยังหยุดอยู่ไงก็ให้ต่อเนื่องไปเลย
แต่อันเนี้ยใช้เงินจากกองทุนเข้าไปบริหารนะ
ใช่นะคะแล้วก็ให้ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบนนะคะพิจารณาบริหารจัดการเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะให้สอดคล้องกับแนวทางการทบทวนการกำหนดราคา LPG ครั้งนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ เป็นที่ไทยออยล์นะคะ
ค่ะ
คุณบัณฑิตธรรมประจำจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์ปีหน้าเนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังคงมีความผันผวนต่อเนื่องนะแต่ก็มีปัจจัยหนุนให้อุตสาหกรรมพลังงานแล้วก็โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยเติบโตอยู่นะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีอยู่นะแล้วก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาส 4 ปีนี้น่าจะเติบโตต่อเนื่องจากเนี่ยมันเป็นไฮซีซั่นไงคนก็เดินทางท่องเที่ยวใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้น้ำมันเยอะน้ำมันรถน้ำมันอากาศยานอะไรเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณการใช้น้ำมันก็จะเติบโตต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็กลุ่มบริษัทรับเหมาช่วงใช่ไหม
ค่ะ
ของโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า CPF ของไทยออยล์เนี่ยที่เขารวมตัวกันไปที่ หน้าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
ที่ว่าไปเรียกร้องอ่ะคือก็ไปหาช่องทางอ่ะว่า มีช่องทางไหนอ่ะที่พอ จะ ประสานไปทางผู้รับเหมาหลักหรือกลุ่ม
ค่ะ
UJV ที่ก็เรียกว่าเป็นกิจการร่วมค้า
อืม
UJV นำโดย Samsung E&P Thailand เนี่ย
ค่ะ
มีวิธีไหนบ้างที่สามารถ จ่าย
จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาเนาะให้ผู้ปฏิบัติงานค่าจ้าง
เงิน ค่าจ้างอ่ะใช่ผู้รับเหมาช่วงอ่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
UJV เนี่ยเขา เป็นผู้รับเหมาหลักใช่ไหมในโครงการนี้แล้วก็มีผู้รับเหมาช่วงต่อแล้วก็มันมีเงินค้างชำระเนี่ยก็หลายพันล้านอยู่นะ
ค่ะ
มันก็เยอะอะนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยไปยื่นหนังสือที่ศาลทูตเกาหลีก็อยากให้อำนวยความสะดวกช่วยคอนแทคช่วยประสานงานว่าอยากให้ มาจ่าย
จ่ายให้หน่อยเนาะคือคนงานจะได้รับเงินจะได้ทำหน้าที่ได้ต่อไป
ใช่ มันบางบริษัทมัน
อืม
มีปัญหาสภาพคล่องไง
ค่ะใช่
แต่ว่าทางไทยออยล์เขาก็ย้ำนะคุณบัณฑิตเนี่ยย้ำมากเลยบอกว่าคือไทยออยล์เนี่ย
ค่ะ
ต้นทางใช่ไหมต้องบอกเป็นต้นทางเพราะเป็นเจ้าของโครงการจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ครบนะให้กับผู้รับเหมาตามเงื่อนไขสัญญาจ้างตามงวดงานทุกอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
เนี่ยย้ำเลย
ใช่แล้วก็ยังไปเร่งรัดให้ดำเนินการด้วยนะไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเออใช่
ก็ช่วย แล้วก็เจรจาอยู่ตลอด
ก็ทำทุกทางค่ะ
เดี๋ยวต้นปีหน้าเนี่ยจะมีความชัดเจนว่าจะดำเนินการยังไงต่อเพราะตอนนี้คิดว่าเขาคงคุยกันทุกวันนะคุณว่าจะอยู่จะไปจะเอายังไงเดินหน้าจะช้าจะเร็วจะยังไงยังไงใช่ไหม
ค่ะ จะยังไงดีอ่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็ อีกกลุ่มหนึ่งเนาะเป็นกลุ่มบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะก็บอกว่าทางบริษัท
ค่ะ อือฮึ
BCV Energy จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยเนี่ยได้เข้าร่วมทุนนะคะในบริษัทไทยคาริจำกัดซึ่งเป็นผู้ดำเนินโครงการเหมืองแร่ในพื้นที่ตำบลหนองไทรอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาบนพื้นที่สัมปทาน
อืม
กว่า 9,000 ไร่นะคะ
อือฮึ ก็
อืม
ลุยละลุยเหมืองแร่แล้วนะคะ
ก็ทำหลายๆธุรกิจนะ
ใช่อ่ะ
<laughs> ค่ะ
ไปดูบริษัทลูกกันมั่งคุณกิติพงษ์ลิ่มสุวรรณโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท
ค่ะ
BBGI จำกัดมหาชนเนี่ยก็พูดถึงปีหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
บอกว่าธุรกิจเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยน่าจะเติบโต
อืม
นะทั้งยอดขายแล้วก็ปริมาณการขายนะเพราะว่าตอนนี้เขา
ค่ะ
คือมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นคือ BBGI เนี่ยเขาเพิ่งปิดดีลการเข้าไปซื้อหุ้นบริษัท BBGI Biodiesel จำกัดหรือว่า BBGI BI
ค่ะ
ทำให้ สามารถที่จะถือหุ้นในบริษัทนี้เป็น 100% แล้ว คือเมื่อก่อนมี partner ไง แล้วก็ปล่อยขอซื้อหุ้นจาก partner เพื่อให้เป็น
อือฮึ ค่ะ
100%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้ก็คือเขาจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรใน BBGI BI เนี่ยเข้ามาเต็ม
อือฮึ ค่ะ
100% แล้ว กำลังการผลิตจะตามสัดส่วนการถือหุ้นนะก็จะอยู่ที่1ล้านลิตรต่อวันจากเดิมเนี่ยก็แค่ 700,000 ลิตรต่อวันนะคะได้เป็น1ล้านลิตรแล้วทีเนี้ยพอกำลังการผลิตเยอะปุ๊บใช่ไหมมันก็ทำให้แบบ
อือฮึ ค่ะ
ใช้กำลังการผลิตได้เต็มที่
เต็มที่
แล้วก็ทำให้มีต้นทุนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นคือเขาไปรองรับในกลุ่มบริษัทในกลุ่มบางจากด้วยกันไงมันต้อง
ในกลุ่มเครือของเขาเนาะในกลุ่มของเขา
ใช้เนี่ยพวกไบโอดีเซลพวกอะไรเพิ่มขึ้นมากเพราะว่าเพิ่งไป
ค่ะ
ซื้อ บางจากศรีราชามาใช่ไหม
อ่าโรงกลั่นบางจากค่ะ
ได้ครบปีไปแล้วนะประมาณปีหนึ่งละ
อ่ะ
นั่นแหละ อันนั้นก็เนี่ยก็ต้องมีพวกเนี้ย
คอย support นะวัตถุดิบป้อน
ไป ผสม
จะได้ไม่ขาดนะคะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็มองว่าปีหน้าก็น่าจะดีนะคะ
น่าจะดีเนาะ แล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะใช่ก็ลุกอีกหนึ่งธุรกิจนะคะสำหรับทางบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัดนะคะโดยคุณสมิทธิพรนะคะเศรษฐปราโมทนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัดบอกว่า
หนึ่งบริษัท ค่ะ ค่ะ
ทางบริษัทเนี่ยได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัทมารูเบนิคอร์ปอเรชั่นของญี่ปุ่นนะคะ
อืม ค่ะ
และบริษัทฟูโยเจเนอเรลลิสจำกัดนะคะเพื่อให้บริการ
อือหือ
fleet รถยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
อืม
แบบครบวงจรในประเทศไทยเลยก็จะให้คำปรึกษาจัดหายานพาหนะ
อืม อืม
ดำเนินการบำรุงรักษาแล้วก็เปลี่ยนคันใหม่เพื่อให้เราใช้งานได้ต่อเนื่อง
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มีการติดตั้งสถานีชาร์จ แล้วก็นำแบตเตอรี่เนี่ยมารีไซเคิลด้วย
อืม อันนี้สำคัญนะข้อสุดท้าย
ก็ สำหรับใครที่ไม่อยากซื้อ
มีรถไฟเออใช่มีบริการครบวงจรแล้ว
อยากจะลองใช้ก่อนไปลองใช้ขับดู
แต่ว่าอันเนี้ยเป็น fleet น่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นบริษัทที่ใช้รถเยอะๆนะคะ
บริษัท ใช่ ค่ะ นะคะ
อ่ะแต่จริงๆตอนเนี้ย ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าให้เช่ารถไฟฟ้าบ้านเรามีหลายเจ้ามาก
มีหลายรายแล้วนะคะ
ใช่ลองไปดู
คือเผื่อบางคนแบบว่าเอ๊ะยังจะลองขับก่อน
อืม
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเหมาะกับเราหรือเปล่าไปเช่าได้เนาะ
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ มีการ
อืม
ปรับโครงสร้างผู้บริหารใหม่นะคะบริษัท
รับปีใหม่เตรียมมารับปีใหม่
<laughs> ใช่ไหมปีใหม่ก็อาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะสำหรับบริษัท
อืม อืม ค่ะ
บีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะคะ
อืม
โดยคุณฮาลาลิงนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัท บีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าทางคณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีมติแต่งตั้งคุณทวีศักดิ์กออนันตกูลนะคะเป็นกรรมการใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นกรรมการอิสระมีผลวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
อือหือ
แล้วก็ยังมีมติแต่งตั้งผู้บริหารบริษัท แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรด้วยนะคะ
อือหือ อือหือ
โดยคุณฮาราลิงนะคะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มนะคะ แล้วก็มีคุณพิรเดชพัฒนาจันทร์ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจพัฒนาพลังงานหมุนเวียนนะคะ
อือหือ
มีคุณนพเดชกนสูตร เป็นเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจในประเทศไทย และโซลูชันธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ
อืม
มีคุณสิริวงศ์บวรบุญไทยนะ ขอโทษค่ะ
บุญฤทัย
บุญฤทัยนะคะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีนะคะ
อืม อืม
ก็มีผลวันที่ 1 มกราคมปีหน้าค่ะ ก็การโยกย้ายตำแหน่งครั้งนี้นะคะ
อืม
ก็เป็นการรองรับการขยายตัวทางธุรกิจของบีกิมอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ให้ยั่งยืนนะคะ
อืม
เขาบอกว่า
อืม
เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนะ
อือหือ อืม
เป้าหมายของบีกิมเนี่ย เขาบอกว่าระยะยาวของเขาเนี่ยเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตสู่
ค่ะ อืม
10,000 เมกะวัตต์นะ ในปี 2573 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นองค์กรก้าวสู่องค์กรที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ในปี
อืม
2593 ด้วยค่ะ
ค่ะอืมมีหลายท่านเนาะเข้ามาในไลฟ์สดของเราแล้วก็บอกว่าได้รับของแล้วนะคะแน่คุณสุติจาสุก็บอกได้รับของแล้วคุณวิพิโลก็บอกว่าได้รับของแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายท่านเกือบหมดแล้วล่ะน่าจะได้รับกันหมดแล้วมั้ง
ได้รับเกือบหมดแล้วเนาะ ใช
คิด่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้เนี่ยต้องแจ้งเราเลยนะ
ค่ะ
เราก็จะไปดูเลข number ที่เราส่งไปอ่ะ
ว่าถึงไหนแล้วไปติดตามให้
เราส่งไปรษณีย์ไทยไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ปิดท้ายกันได้เรื่องดีๆนะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนาะเขามีการส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์
ค่ะ
5 นะให้วัดไร่มะม่วงพระราชดำรัส ป่าดอนขุนห้วยเพื่อใช้ในระบบสูบน้ำเพื่อดูแลโครงการป่าเปียกตามรอยพระยุคลบาทรัชกาลที่ 9 ปิดทองหลังพระ
ค่ะ
ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
โดยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยก็บอกว่าได้ส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่พระครูภาวนาวัชรพรเจ้าอาวาสวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสป่าดอนขุนห้วยตำบลดอนขุนห้วยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี แค่นี้เองไม่ไกลมาก
ค่ะ
เพื่อที่จะสนับสนุนโครงการป่าเปียกตามรอยพระยุคลบาทรัชกาลที่ 9 ปิดทองหลังพระ
ค่ะ
ในการสูบน้ำป้องกันไฟป่าที่ลุกลามเข้ามาใน พื้นที่วัดนะคะแสดงว่าวัดนี้
ก็ช่วงปลายปีจะเริ่มเป็น
ตั้งอยู่ในป่าแน่เลย
ช่วงปลายปีจะเป็นช่วงของไฟป่าแล้วเพราะว่าอากาศแห้ง
ฤดูแล้งไง
ก็จะเกิดไฟได้ง่ายค่ะ
ก็ไฟป่าเกิดง่าย เพราะอย่างที่ดิฉันเนี่ย เมื่อ เสาร์อาทิตย์ ที่ผ่าน 2-3 วันที่ผ่านดิฉันมีโอกาสได้ไปเดินป่า
ค่ะ อืม
ที่ภูแลนคา
ค่ะ
ที่ผาหัวนาค ก็ มีเจ้าหน้าที่มีการทำแนวกันไฟ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยววันพฤหัสมาเล่าให้ฟังได้ไหมดีไหมวันพฤหัสมาเล่าให้ฟังดีกว่า
เดี๋ยวเราให้เต็มๆดีกว่าเนาะดีดีดี ดีค่ะ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้ขายังตึงไม่หายเลย คือไม่ได้เดินไกลนะ
<laughs> ถ้าเห็นถ้าเห็นท่าเดินนี่จะรู้เลยนะว่าตึงมาก
จะ กระเดกกระเดกนิดนึง
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้คือแบบยังไงก็ต้องมาจัดรายการเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันพฤหัสบดีดีกว่าเพราะว่า
ได้จะได้เล่าแบบว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันอยากจะบิ้ว
อยากเห็นดิฉันก็ไม่ได้ไป
แล้วก็ชัยภูมิอ่ะคือมันก็ใกล้ๆอ่ะแถวๆอะไรนะ คือมันไปทางลพบุรีได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปทางโคราชได้ใช่ไหมคือแฟนคลับเราก็มีแถวๆนั้นนะ
อ่า
มีเพชรบูรณ์
ค่ะ
เพชรบูรณ์พิษณุโลกอะไรอย่างนั้นอะแถวนั้นอะ
อืม ก็ไม่ไกลมากอืม
สามารถไปเที่ยวได้เดี๋ยวฉันมาแนะนำดีกว่า กลับมาที่วัดต่อนะคะซึ่งกบผ.เนี่ยเขาได้ไปติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนพื้นดินขนาดกำลังการผลิต
อ่ะ
15 กิโลวัตต์พร้อมกับห้องควบคุมแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันระบบไฟฟ้า
อือหือค่ะ
ที่วัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในระบบสูบน้ำของโครงการป่าเปียกเพื่อสร้างความชุ่มชื้นเนื่องจากสภาพพื้นที่ป่าไม้บริเวณวัดเนี่ยมีความแห้งแล้งมาก
ค่ะ
แล้วก็ขาดแคลนน้ำแล้วก็เกิดไฟป่าอยู่บ่อยครั้งในช่วงฤดูแล้งหรือฤดูนี้ <laughs> นะคะก็สร้างความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติเอ่ยพื้นที่บริเวณวัดเอ่ยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ผลจากการดำเนินงานในครั้งนี้จะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้กว่า 88,000 บาทต่อปีทีเดียวนะคะแล้วก็ประหยัดไฟฟ้าได้ถึง 19,656 หน่วยต่อปีเลย
ค่ะ
แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 10.25 ตันต่อปีนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะคะอืม
ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานดีๆนะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ อือหือ
อย่าลืมนะคะวันพฤหัสบดีนี้คุณดลฤดีเขาจะมาเล่าให้ฟังว่า
อืม ไปเดินป่ายังไง
ไปเดินป่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงอากาศก็เย็นกรุงเทพเราก็เย็นขึ้นนะคะแต่ว่า
โอ้ยอากาศดีมากอากาศดีมากอากาศดีมาก
ก็จะลำบากพี่น้องภาคใต้นิดนึงที่ยังมีฝนอยู่ก็
อ่าโอ้ใช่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 
ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมยังอยู่เนาะ
ภาคใต้เออภาคใต้อ่ะ ดิฉันเห็นโอ้โหน้ำแรงมากเลยยังไงก็
ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะ
ส่งความห่วงใยเนาะเขาก็
ค่ะ
เอาอย่างแรกเลยแล้วกันอยากให้ดูแลตัวเองก่อนนะคะดูแลตัวเองก่อนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีหลายหน่วยงานละที่
ค่ะ เข้าพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ทยอย แล้วก็ทยอยลงไปช่วยเหลือเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวติดตามรายการเราต่อไปนะคะแต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะติดตามกันได้
อืม ทุกช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ thainews-online.com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะแล้วก็มีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
YouTube Channel นะคะ Instagram Podcast
ค่ะ อืม
TikTok Twitter ขอโทษ X แล้วก็ Facebook Fanpage
อ่านะนี่ดิฉันกำลังลุ้นว่าคุณจะพูดว่า
นะคะ
Facebook Fanpage หรือเปล่า
ไม่ลืมนะคะเป็นช่องทางที่เราสามารถคุยกันได้โดยตรงนะคะ
นะคะอ่า อืม ได้ งั้นเดี๋ยววันพฤหัสบดีมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องสนุกสนุกสนุกจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาฟังนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า